สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่องโจ้สองสี่ทุกท่านนะครับ สวัสดีค่ำคืนวันที่ ค่ำคืนวันที่สองนะครับค่ำคืนวันที่สองนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีฮานอยมาฝากสามฮานอยนะครับ มีฮานอยมาฝากสามฮานอยเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้านับงวดที่เมื่อคืนวันนี้วันนี้ก็ไม่ได้ลงให้นะ แต่ว่าวันนี้ก็ก็คำนวณก็ให้ให้ในกลุ่มก็ถือว่าเข้านะ เข้าเลขวิ่งเข้าอะไรไปนะครับสองงวดอะไรอย่างนี้ครับ เข้าไปถ้านับงวดนี้ก็สิบสามงวดแล้วนะครับ แต่ว่า เออให้ในกลุ่มไปบางคนก็ไปวิ่งไปรูดนะก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่า วันนี้คือจะเล่าให้ฟังนะผิดพลาดเล็กน้อยนะเออมานี่นี่ผมก็จับผิดจับถูกโอ้ยมั่วซั่วไปหมดนะครับ ชุดแรกโดยที่ชุดแรกเนี่ยชุดแรกผมชุดแรกให้ไปอ่า ให้ไปเก้านะ ชุดที่สองนะครับชุดชุดที่สองฮานอยพิเศษ ชุดแรกเป็นฮานอยพิเศษชุดที่สองฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติผมก็ให้ไป เนี่ยครับ ชุดแรกก็ให้ไปเก้านะไปเล่นเก้า เก้า สาม เก้าอะไรต่างๆนะครับนี่ครับ ส่วนที่สองนะครับผมคำนวณได้แปดกับเก้านะครับ ผมเห็นผมเห็นว่าแปดมันออกไปแล้วเนี่ยนี่นี่ครับอันนี้เป็นพิเศษนะ เออ เห็นว่าแปดออกไปแล้วตัดแปดทิ้งให้ในกลุ่มไปเก้านะครับโอ้โหออกแปดสี่มาอีก โอ้ดูมันออกนะสี่ สี่ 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด สี่ สี่ แปดดูมันออกดิ โอ้โห หลังหักครับหลังหักสองวันแล้วเนี่ยจับจับไม่ถูกแบบนี้สองวันแล้วนะครับ พออันที่สามฮานอย วี ไอ พี ผมผมให้ ผมผมจะให้ตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ ผมได้เก้ากับสามมานะครับตอนแรกผมให้ไล่เก้า เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามไปถึงเก้า หก มาเปลี่ยนใจ เพราะว่า ให้เก้าไปสองอันแล้วเก้าหลุดหมดเก้าอันที่สามน่าจะไม่มาหรอกมั้งเรียบร้อยตัดออกไปให้เป็นสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม ออกเก้า หกโอ้โห นะครับแต่ว่าก็ยังมีสมาชิกนะ ที่เอาไปวิ่งไปรูดนะไปวิ่งเก้าอะไรเก้าก็ยังถือว่า สมาชิกหลายๆท่านก็ยังถูกอยู่เนาะ อ่านะครับ ส่วนที่จับผิดจับยังจับไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะเออนะครับมันเดินดีมาสิบสามงวดติดอ่ะผมก็ไม่เคยเดินดีนานขนาดนี้มาก่อนนะเออนะครับก็ยังไงยังไงเราก็ต้องมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นงวดที่สี่หรือเปล่านะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นงวดที่สี่หรือเปล่านะครับมา มามาดูมาดู มาดูงวดนี้มาดูงวดนี้นะครับเออนะครับใครอ่ะสมมุติอ่ะถามก่อนนะครับใครอยากให้ผมอ่าไปทำบุญอะไรยังไงที่วัดไหนบอกได้เลยนะครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วนะสองครั้งที่แล้วที่ไปทำบุญอ่ะมันเป็นมันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็น สิ่งที่ผมอยากไปทำมากกว่าเออทีนี้อยากจะถามแฟนๆของโจ้สองสีแล้วหวยเด็ดสองสีเนี่ยอยากจะถามว่าอยากจะให้ผมไปทำบุญที่ไหนอย่างไร คอมเมนต์มาได้เลยนะเออแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อที่สถานที่นั้นๆไว้เลยได้เลยไม่ว่าจะเป็นวัดนั่นวัดนี่ติดไฟให้วัดนั่นวัดนี่บอกได้เลยนะครับผมมีทีมงานไปติดตั้งแล้วก็ผมก็จะหา ปัจจัยหาอะไรไปติดตั้งนะครับอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าแอดมินก็เป็นสายบุญอยู่แล้วนะครับชอบทำบุญทำอะไรนะครับก็ ให้ทุกคนพิมพ์มาเลยด้านล่างนะว่าอยากอยากให้ไปที่ไหนยังไงยังไงพิมพ์มาได้เลยนะ อ่ะทีนี้มาดูมาดูหวยเราดีกว่านะมาดูหวยเราเหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะมีฮานอยพิเศษให้ พิเศษนะวันนี้นะเมื่อวานไม่ได้ลงนะบางคนตั้งหน้าตั้งตาแอดไม่ลงเหรอครับอย่างนั้นอย่างนี้ขอโทษขออภัยด้วยเมื่อวานงานหนักวันนี้งานผมก็หนักนะเอองานงานเยอะงานเยอะช่วงนี้งานเยอะปิดเทอมแล้วก็ สอนเด็กด้วยส่งเกรดเด็กอีกโอ้ยกว่าจะตัดเกรดเสร็จต้องมาส่งเกรดอีกโอ้ ทำทำสไลด์สอนออนไลน์อีกโอ้ นะครับ ปกติสอนปกติเราถือแค่ปากกาไว้บอร์ดอย่างเดียวนะขึ้นกระดานอันเดียวเพราะว่าเนื้อหาเราจำได้หมดแล้วทีนี้เรามาอย่างนี้เราก็ต้องแบบทำสไลด์ทำอะไรสอนเด็กอะ พูดเหมือนมาบ่นให้ฟังเลยเนาะเออ มามาดูมาดูฮานอยฮานอยพิเศษวันนี้นะครับมีอะไรบ้างมาดูนะครับก็ฮานอยพิเศษเหมือนเดิมครับหวยออกไปที่นี่ครับ หนึ่งแปดสี่ แล้วก็สี่หนึ่งนะครับหนึ่งแปดสี่แล้วก็สี่หนึ่งเนี่ยครับ ก็จับชุดเด่นแล้วก็ชุดรองครับนี่ครับชุดเด่นแล้วก็ชุดรอง ชุดเด่นวันนี้นะครับได้เลขห้านี่ครับ ฮานอยพิเศษก็ยังเป็นอีกฮานอยนะที่ผมไม่เข้ามานานมากนะน่าจะ สี่งวดห้างวดแล้วนะฮานอยพิเศษไม่เข้านานมากมันมันเป็นไปได้ยังไงนะครับมันเป็นไปได้ยังไง โอ้โหห้าบนห้าล่างห้าเด่นห้ารองเลยครับ อืม น่าคิดน่าคิด ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับสมาชิกหลายๆคนในกลุ่มในกลุ่มของผมก็บอกว่า แอดมินอ่าสู้ๆนะแอดมินไม่ต้องไปตัดอย่างนั้นอย่างนี้นะเชื่อใจตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ผมจะไม่เปลี่ยนแล้วนะผมให้อะไรคืนนี้ผมก็จะบอกอะไรในกลุ่มคืนนี้นะครับแล้วผมจะให้สามตัวตรงด้วยสามตัวเจาะสามตัวตรงสามตัวอะไรให้ไปอีกนะครับแต่ว่าอันนี้เอาไปเอาให้ในคนที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะใครที่ยังอยากได้ เด็ดๆอยู่ในกลุ่มแอดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่า อ่าทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เนาะมาดูก่อน เลขเจาะนะครับเลขเจาะยังเป็น เลขเจาะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้า หนึ่ง ห้าสี่นี่ครับ จับเอาได้เลย มาแน่ๆ มันต้องมาแล้วพรุ่งนี้ห้าเนี่ยมันไม่มานานแล้วพิเศษเนี่ยเออผมจะจับไม่ถูกให้มันเป็นเป็นไปไม่ได้เนี่ยงวดนี้มันต้องมาแล้ว ดูเลย จัดไปทุกคน ห้า ห้านะครับห้าห้าตัวเดียวเลยท่านใส่เลย เออใครยังใครยังชอบเลขห้าก็ใส่ได้เลยนะแต่ส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะ นี่นี่ตัวนี้ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมนะส่วนตัว มาตัวที่สองนะมาดูฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับ นี่ครับ ฮานอยปกติก็เจ็ดหนึ่งสี่มันจะออกสี่อะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ ผมก็ไปคำนวณได้เก้าบนเก้า เก้าทุกเก้านะมาถ้าเก้าคำนวณได้สี่แล้วมึงเอ้ย รวยทั้งคณะนะครับ ชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็จะได้เลข ห้าอีกแล้ว ชุดรองนะครับชุดรองก็จะได้เลขแปดนะครับห้ากับแปดนะครับ เราต้องเชื่อมั่นในในจิตศรัทธาของเรานะ เราต้องเชื่อมั่นในในใจของเรา นี่ครับชุดเด่นชุดรองนะครับก็จะได้ชุดเจาะออกมา ชุดเจาะของมานะครับใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะผมจะมีเลข เขาเรียกเลขซองเลขหวยซองแยกคอกวัวเลขหวยซองจากกองสลากนนทบุรีผมจะจัดเลขหวยซองมาให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับ เออ ได้เจอทุกคนแน่นอนอ่ะทีนี้มาดูเลขเจาะ เจาะปกติ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะก็เสียใจด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดกลุ่มแล้วนะครับทุกคนไม่มีสิทธิ์เข้าแล้วนะเออใครที่ยังอยู่ในกลุ่มก็ยินดีด้วยคุณได้อยู่ต่อผมบอกเลยว่าทีเด็ดแล้วผมจะไม่รับคนเข้ากลุ่มแล้วด้วย นะครับเลขเจาะครับผมเลขเจาะ อ่าห้า มันมีแต่เลขห้าเว้ยพรุ่งนี้เนี่ย ตัวเดิมไปเลยครับ ห้าศูนย์ด้วยพรุ่งนี้ แล้วก็ห้าหนึ่ง นี่ครับตัวเดิมไปเลยครับ ทำไมแอดถึงชอบห้าหนึ่งนักหนาครับผมแอดชอบยังเลยห้าหนึ่งเนี่ย ทำไมเหรอครับบ้านเลขที่แอดเอง <laughs> จัดไปโลดจัดไปโลด นะครับ จัดไปโลดแถมสามตัวตรงให้อีกหนึ่งตัวครับสามห้าหนึ่งนี่ครับ นี่ครับสามห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งด้วยนี่ครับจัดไปโลดจัดไปโลด จัดไปโลด นี่ครับ มาดู วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเข้านะ มันจะเข้าดีอะไรนักหนาก็ไม่รู้ วี ไอ พี เข้าพิเศษหลุด วี ไอ พี เข้าพิเศษหลุดอยู่เงี้ย เออ มึงต้องเข้าแล้วแหละวันนี้ ต้องแตกสามนอยนะครับ ต้องแตกสามนอย เราไม่แตกสามนอยมานานละ นะครับ เก้า ห้า หนึ่ง ใช่ไหม นี่นี่มันจะออกพรุ่งนี้นี่คอยดู มันจะออกพรุ่งนี้ เก้า ห้า หนึ่ง กับ หก เก้า นะครับ นี่ครับ ชุดเด่นของเรา ชุดเด่นเลขห้าแกโอ้โห มึงจะห้าอะไรนักหนาวะเนี่ย เด่นห้ารองศูนย์นะครับ อืม เด่นห้ารองศูนย์ นี่ครับ ห้ามันมาเยอะแล้ว ชุด ชุด วี ไอ พี ใครจะวิ่งห้าอะไรก็ได้นะ วิ่งห้ากับศูนย์ได้เลยนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้แอดจัดให้ตัวนี้แล้วกัน ศูนย์ หน่อยที่แล้วออกอะไรวะ ศูนย์ห้า อ่ะ จัดไป ยัง ยังติดห้าอยู่เลย เออ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ นี่ครับ ยังเป็นโซนสูงนะ นี่ครับ วันนี้เหนื่อยๆก็ตามข่าวลุงพลด้วยใครอย่างนี้ เนี่ยก็มาดูอย่างนั้นอย่างนี้ดูข่าวด้วยทำงานด้วย โอ้ย ไหนจะแพ็คเสื้อส่งลูกค้าอีก ได้นอนกี่โมงแล้วก็ต้องมาทำหวยให้ชาวบ้านก็อีกนี่ เออ นะครับ ก็เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ พูดถึง ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปนี่ครับ มาพูดถึงหวยไทยก่อน อ่า แล้วอย่าลืม อย่าลืม แอด ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวให้ ไอ ดี ไลน์ ก่อน ไอ ดี ไลน์ นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม แอดมาเลยครับ J O E S O N G S U K นะครับ เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ เขียนอะไรเนี่ย J O E S โจสองสีไง โจสอง S R W E เนี่ย โจสองสี แอดมาเด้อ เนี่ย แอดมา แอดมา ใครยังไม่เข้ากลุ่ม แอดมา นะครับ พูดถึงหวยไทย หวยไทยนิดนึงนะครับ ก่อนจากกันไป พูดถึงหวยไทย เมื่อวานนะ เอ้ย วันก่อนนะ วันก่อนนะ ใครจำได้นะครับ ใครดูที่ช่องหวยไทยนะ ผมจะไปจุดธูปที่วัดปราสาทนะครับ ผมจุดธูปได้ ห้าสี่เก้า นะครับ นี่ครับ ห้าสี่เก้านะ ก็ไปจัดแต่สี่เก้าเก้าสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าห้าห้าเก้า ห้าสี่ไม่เล่นโอ้ทุกคน น่าเสียดายมากนะครับใครที่ใครที่ดูผมอยู่จะเห็นได้ว่า เอ่อเลขธูปผมผมให้เต็มๆเลยนะโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะกลับไปจุดธูปอีกนะครับผมจะกลับไปจุดธูปที่วัดเดิมแล้วก็ขอแบบเดิมทุกอย่างแบบเดิมทุกอย่างแล้วก็เอาไปให้ทุกคนในกลุ่มไลน์ดูนะครับใครอยากได้เลขธูปเลขอะไรนะครับตามไปดูที่ในกลุ่มไลน์นะส่วนใครที่ออกไปแล้วผมปิดเรียบร้อยนะตอนนี้ผมจะปิดเรียบร้อยนะเออครบเรียบร้อยผมก็ปิดเรียบร้อย โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะกดติดตามให้ผมด้วยนะเออนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะกด ถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับใครอยากรวยดูใต้คลิปนี้นะถ้าใครอยากรวยดูใต้คลิปได้เลยครับผม